อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์บรูซแกสตันนะครับ ต้องบอกว่านี่แหละครับคือผู้ก่อตั้งวงฟองน้ำของเรานี่เองนะครับ
ครับผม
อาจารย์ครับ อาจารย์สอนอยู่หลายๆที่เลยใช่ไหมครับหลายๆปีที่ผ่านมา
ตอนแรกก็สอนที่วิทยาลัยพายัพ
ครับ
ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับผม
แล้วก็ช่วยตรงนั้นหลายปีแล้วก็ที่หลังก็ลงมาสอนที่จุฬานะครับ
ลูกศิษย์ของอาจารย์นี่ส่วนใหญ่นี่อยู่ในที่จุฬาและก็ที่พายัพเท่านั้นไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่อื่นอีกด้วยไหมครับ
ที่อื่นมีเหมือนกันนะครับก็มีลูกศิษย์ที่เข้ามาทางเรียนหรือว่าเล่นประจำที่ฟองน้ำแล้วก็เรียนกับครูบุญยงกับผมตั้งแต่รุ่นแรกคือ
อ๋อ
ครูบุญยงเกตคงอ่ะครูของผมกับคุณจิรพันธ์อังสวานนท์ซึ่งเป็นมือกีตาร์แล้วก็ผม3คนก่อนอันนั้นเป็นรุ่นที่ 1จนกระทั่งรุ่นปัจจุบันกับรุ่นที่13
ครับ ครับ ตั้งแต่30ปีก่อนณวันนี้13รุ่นเข้าไปแล้ว
13รุ่น
โอ้โหอย่างที่จำนวนลูกศิษย์ที่เอาเฉพาะ ที่อยู่ในวงฟองน้ำนี่ผมว่าก็คง
ก็ แต่ละคนก็ เริ่มต้นเรียนดนตรีกับผมเรียนการละครกับผมอะไรต่างๆแล้วก็ออกมามีผลงานของตัวเองมากมายในด้าน สื่อมวลชนต่างๆในด้าน โทรทัศน์ก็ดีหนังก็ดี
ครับ
แม้แต่ การละครเขียนการละครหรืออะไรต่างๆครับ
อาจารย์ครับอย่างนี้นะครับการเรียนการสอนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ก็ถ้าหากว่าพูดถึงสมัยก่อนลักษณะของการสอนคือว่าไม่มีโรงเรียนไม่มีสถาบันที่จะสอนศิลปะอย่างนี้นะครับ ลูกศิษย์ต้องฝากเนื้อฝากตัวเป็น ลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ อยู่ที่บ้านของครู
ไปอยู่ที่บ้านเลย
อยู่ที่บ้านแล้วก็ล้างชาม
ครับ
เช็ดถูบ้านอะไรต่างๆก็เป็นคนใช้คนหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาต้องการวิชา
ครับ
แล้วก็เขาอยู่กับครูแล้วก็ติดตามครูไปที่ไหน แล้วก็ได้เรียนรู้จากครูครูก็จะค่อยๆสอนทีละนิดทีละหน่อยตาม ความสามารถแล้วก็ความเรียนรู้ของลูกศิษย์แต่ละคน
โหฟังดูอย่างนี้แล้วเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับทั้งลูกศิษย์ก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์คือคำว่านอกเวลาในเวลานี้ตอนนั้นเรียกว่าไร้ความหมายเลยใช่ไหมครับเพราะได้อยู่ร่วมกัน
ครับแต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่อย่างนึงนะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นวิชาของโบราณนะที่ลึกซึ้งมาก คือ เมื่อลูกศิษย์พร้อมครูจะปรากฏ ในหลักที่ว่าเมื่อลูกศิษย์พร้อมครูจะปรากฏ ต่อจากนั้นทุกอย่างมันไปได้ดี
ครับ
เพราะว่าลูกศิษย์คนนั้นเห็นคุณค่า ของวิชาที่เขาอยากจะเรียน
ครับ
แล้วก็เราในด้านฐานะของครู เราเห็นความพยายามความรักวิชา ไม่มีทางเลือกเราต้องรับเขา
สุดยอดเลยจริงๆนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับปรมาจารย์นะครับอาจารย์บรูซแกสตันครับอาจารย์ครับแต่วันนี้ผมมีลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งครับ เขามารอดักอาจารย์อยู่ข้างหน้านี้
เหรอครับ
เดี๋ยวเรา
ใครครับ
ลอง ออกไปดูเลยได้ไหมฮะ
โอเคได้ครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ อ้าวดูสิหนึ่งนี่แรงโห
ครูครับ เหมือนเดิมครับครูครับ
ของ
เหมือนเดิม
เอา